เฮ้ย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  ช้างที่ไหนมานอนชักดิ้นชักงอนตรงนี้เนี่ย ไอ้จื้อ ไอ้จื้อ ช้างที่ไหนมาดิ้นชักงอนอยู่ตรงนี้เนี่ย ใครวะเนี่ย อิหยังพอ หาเรื่องวะอีพอ เฮ้ย โหนัดโอ้โห ตัวใหญ่ได้ดินนะ ไหนไหนไหนนอนนอนนั่งสมาธิให้ดูหน่อย นั่งสมาธิ นั่งสมาธิเร็วนั่งสมาธิ เออนั่งสมาธิ นั่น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  อะไรเอาอะไร เอาอะไรนอนลงเร็ว นั่งสมาธิเร็ว เอ้ยของขึ้นของขึ้นแล้วเอ้ย ข้าวหอมออกข้าวหอมออก ข้าวหอมออกคำน้อยของขึ้นแล้ว คำน้อยจะนั่งแหมไม่เอาลูก ตีนะห้ามดื้อ เอ้ยมาแล้วมาแล้ว skill ขาหลัง เอาแล้วโอ้ดีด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 เอาไปฟ้องแม่ ไปฟ้องแม่อีก คำคูณ
เปิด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  เปิดของแม่เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยของขึ้นของขึ้น เฮ้ยมาแล้ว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  คำน้อยมาแล้วคำน้อยมาแล้ว คำน้อยมาแล้ว เอ้ยเอ้ย ของขึ้นของขึ้น เอ้ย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 เป็นไรวะเอ้ยของขึ้นแล้ว เฮ้ย
แม่
เอ้ยของขึ้นของขึ้นนั่นนั่นนั่นอ่ะเอาเอาเอา
บอกทอยเขาตก การพูดแข่งกู
อ่ะนั่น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 เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว คำน้อยของขึ้นแล้วอัน เอ้ยเอ้ยโชว์โชว์โชว์ท่ายาก
บ้านอยู่สิ กินกินทั้งนั้นเลย กินกินก็กิน
ดีดแต่เช้าเลย ดีดแต่เช้าเลย น้องคำคูณดีดแต่เช้าเลยคำคูณ หนูชื่ออะไรนี่
ชื่อข้าวหอมแฟมิลี่น้ำว้า
ข้าวหอมแฟมิลี่น้ำว้า ไปเราไปหาตัดคลิปกันก่อน